แม่จ๋ามาเดินตลาดซื้อของนะคะ อยากกินส้มตำไก่ทอด ขนมจีน วันนี้ซื้อกาแฟอยู่ ซื้อกาแฟอยู่จ้า นี้ซื้อส้มตำร้านนี้ อร่อย เดี๋ยวเราก็เดินกลับใกล้ๆ ไม่ค่อยไปแกะกล่องกันนะ ไม่ค่อยไปแกะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่จ๋าไปซื้อกับข้าวมา ว้าว เดี๋ยวแม่จ๋าจะ ส้มตำค่ะ เดินไปซื้อมา เพราะว่าไม่อยากจะกินตอนมืดๆนะคะ ตอนทุ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่แน่นะ คลิปต่อไปอาจจะกินดึกๆ นี่ค่ะ อย่าใส่ถ้วยค่ะ เพราะว่า ที่ใส่ถ้วยเพราะว่าแม่จ๋าจะเอามันมีหลายอย่างนะคะ มีเส้นหมี่ เนี่ยค่ะ จะใส่รอบๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ผักนะคะ เดี๋ยวไปล้างก่อน อยู่ๆกล้องก็ตัดไม่มีเสียงค่ะเพื่อนๆ ล้างผักเสร็จแล้วนะคะ ผักถึงจะได้มาเราก็ต้องล้างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มากินกับส้มตำค่ะ นี่ค่ะก็มีข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ไก่ทอดหาดใหญ่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะข้าวเหนียว2ห่อมากินแก้แสบท้อง เพราะจะกินส้มตำนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเขาจะออกหวานหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไก่ ตรง อกไก่มั้ง ไม่แน่ใจ แล้วก็มีปีกไก่2ปีกค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ กินด้วยกัน ก็ซื้อขนมจีนน้ำยากะทิ ตอนแรกว่าจะกินขนมจีน น้ำยากะทินะคะ แต่คิดไปคิดมาอยากกินไก่ทอด เพราะยังไงก็ไปถึงตลาดแล้วก็เลยซื้อไก่ทอดส้มตำมา กินค่ะ ก็ซื้อกาแฟเย็นมา1แก้วนะคะเพื่อนๆนะ เพราะว่าวันนี้กินกาแฟเอาไม่อยู่เลยค่ะ ก็เลยต้องพึ่งกาแฟเย็น พวกกาแฟเย็นชาชงอะไรพวกนี้ค่ะ ชงชาเพื่อนๆ ส้มตำผักที่มากับส้มตำนะคะ ล้างแล้ว แล้วก็ไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยอยู่แล้ว นี่น้ำจิ้มแม่จ๋าไม่เอา อันนี้ผัดหมี่นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว2ห่อ ส้มตำ กาแฟ เย็น มากินกันเลยนะคะทุกคน มาค่ะ มาลงมือกัน ลงมือกันเลย ไม่ค่อยสว่าง มันก็บรรยากาศมืดๆแล้วแหละ ค่ะ กินข้าวกัน เดี๋ยวแป๊บนึง ถึงมืดๆหน้ามืดต้องเปลี่ยนมุม มืดหน่อยไม่เป็นไร น้ำจิ้มข้าวหวาน โอ้ยไม่เอา อือหือ เริ่มหนาวแล้วนะเพื่อนๆ อากาศเย็นไม่ใช่หนาว มันถ้าหนาวมันจะหนาวเลยใช่ไหม อันนี้มันเริ่มเย็นๆ กาแฟเย็น <laughs> คือลืมดู มันติดปาก มันไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่อะไรนะ ติดปาก ไก่ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ เส้นมะละกอเขาแบบ ใช้เครื่องขูดนะคะ เอาลอง เผื่อก็ทำมา คู่กันแกะแล้วนะคะเพื่อนๆตอนแรกแกะ น้ำจิ้มเขาทำมาคู่กัน น้ำจิ้มอ่ะมันหวานใช่ไหมคะไม่ได้ จะไม่กินกับน้ำจิ้มแต่ว่าก็ต้อง ให้เกียรติน้ำจิ้มเขาหน่อย จะกินกับส้มตำอย่างนี้นะก็เลยแบบไม่แกะดีกว่า น้ำจิ้มเขาน่ะ อร่อยมาก ถ้ากินกับไก่ข้าวเหนียวแค่นี้พอ อันนี้จะกินกับส้มตำก็เลยแบบ น้ำจิ้มเยอะๆ ไม่ใส่ถ้วย <laughs> มักง่าย ตอนแรกกะไม่กินไง เธอดูเขา ส้มตำมันนัว อร่อยอ่ะ ใส่เม็ดมะกอก ใส่หน่วยมะกอก มะกอก เปลือก โอ๊ย เวลากินน้ำหวานหวาน นี่ค่ะ เปลือกมัน หอม หอมหอมฝาดฝาด กินมะกอกหอมๆฝาดๆ คิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยไปปีนต้นมะกอก หน่วยสุกมันก็หล่น หน่วยดิบหน่วยอ่อนมีหมดทุกอย่าง เคยเอาเกลือพริกเนาะ ตำแจ่วเด็กน้อย ไปจ้ำกิน แซ่บ ฝาดอยู่ตอนกินน่ะ ฝาดๆ ส้มๆ บัดเวลากินน้ำ กินน้ำหวานหวาน แล้วอีกอย่างหนึ่ง กินน้ำดู๋ดู๋ เพราะว่ากินเค็ม เอาเกลือใส่หลาย ตอนน้อยๆ ผู้ใดก็เคยกินเนาะ หน้าเกี่ยวข้าว ผัดหมี่หวานๆ เค็มๆ นัวๆ ซื้อมาเยอะแต่ก็ไม่ได้ว่าจะกินหมด <laughs> มันกินไม่หมดหรอกค่ะ มันอิ่ม ไก่น่ะ ชิ้นหนึ่งเราก็อิ่มแล้ว มันไม่ใช่ไก่ KFC เนาะ มันมีรสหลายหลายรสหลายชาติ หลายรสชาติ มันจะได้แยกกินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรากินทอด ไก่ทอดนัวๆกับข้าวเหนียว มันเลยอิ่มไว ผัดหมี่ด้วย โอเคค่ะเพื่อนๆแม่จ๋าก็ขอตัวลาแต่เพียงแค่นี้ค่ะ แม่จ๋าฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆแม่จ๋าไปเยี่ยมเพื่อนๆอยู่นะคะ ถ้าคนไหนที่คุยในไลฟ์แม่จ๋าไม่ค่อยได้สตรีมเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าใครคุยหรือทักไปแล้วแม่จ๋าหาไม่เจอน่ะ ให้ทักมาคุยกันในคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆนะ ใต้คลิปนะคะ ขอบพระคุณที่เพื่อนๆรับชมมาถึงตอนนี้นะคะ แม่จ๋าขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ตอนนี้อยู่สมุทรปราการแล้วนะคะ